สวัสดีครับ วันนี้ก็ดีใจกับน้องเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถล็อตใหญ่ส่งนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ ตันนะครับ นี่ส่งทั้งหมด ยี่สิบ แปด คันนะครับ ส่งทั้งหมด ยี่สิบแปด คัน ก็คืออ่าเป็นรถสำรองอ่ะสามคันนะครับ เป็นรถใช้จริงอ่ะยี่สิบห้าคันนะครับ นี่มีรถสำรองให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปกำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวสเปคใกล้ๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไป รีวิวสเปครถใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับมารีวิวสเปครถใกล้ๆนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลเสายกสูง ห้า เมตรนะครับ งาความยาวงา หนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่เครื่องยนต์ เอส หก เอส ยกน้ำหนักได้ สองจุดห้า ตันที่ความสูง ห้า เมตรนะครับผม ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะยกไม่เกิน ห้า เมตร ยกไม่เกิน สี่ เมตรสิ ยกน้ำหนักได้เต็มนะครับ ผม สี่ ตันนะครับ นี่นะ สวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ นี่กำลังขึ้นคอนเทนเนอร์ไปแล้วนะฮะ ดีใจกับน้องนะครับ ดีใจกับบริษัทนะครับ ที่ได้งานล็อตใหญ่นะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวไปส่งวันนี้นะครับ ผมเดี๋ยวไปส่งวันนี้ นี่นะ พอดีคนท้องขายดีมากนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวสเปคเพิ่มเติมกันนะครับ บนรถเลยนะครับพี่ อ่าขออนุญาตเดินขึ้นรถก่อนนะครับ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ขึ้นหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็นี่นะครับ ก็ตัว มีการ์ดกันไฟนะครับ นี่การ์ดกันไฟกระจกนิรภัยนะครับ เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ มี speed alarm นะครับ speed alarm นี่ไฟสีส้มเนี่ยจะเตือนที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ไฟสีแดงจะเตือนร้องดังที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีเสียงและแสงสีแดงออกมานะครับ ตัวนี้จะไม่มีเสียงออกมานะครับ ถ้าไฟถ้าไฟเตือนครับ แล้วก็จะมีการ์ดครอบแบบนี้นะครับ กันไฟแตกนะครับ แล้วก็มีถังดับเพลิงให้ มีกรองอากาศให้นะครับ กรองอากาศแบบหมุนนะครับ พีกินเนอร์นะครับ แล้วก็ นี่นะเพื่อนๆพี่ๆ ก็ บริษัทเราก็ส่งอยู่เรื่อยๆนะครับ รถโฟล์คลิฟต์ช่วงนี้นะครับ ขายดีมากๆนะครับ ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์พวกตระกูล S ของมิตซูเนี่ย เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ direct ธรรมดาเนี่ย มันทนมากๆนะครับ ลูกค้าชอบมากๆ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ เวลารถ รถตระกูลพวกโฟล์คลิฟต์เนี่ยเขาใช้นะครับ เวลาเขาติดเครื่องมาเนี่ย เครื่องมันเหมือนว่าเวลาเรากำลังเยอะ เราก็จะใช้กำลังน้อยถูกไหมครับ เครื่องรถโฟล์คลิฟต์เหมือนกันนะครับ ถ้าเราถ้าเราใช้ตัวเครื่องยนต์ที่กำลังน้อยนะครับกำลังไม่พอเราก็ต้องเค้นกำลังออกมานะครับ แต่พวกเครื่องยนต์ เอส หก เอส เอส สี่ เอส เนี่ยของมิตซูเนี่ยกำลังเหลือๆเลยนะครับ ตัวเครื่องพวกนี้ก็จะอยู่ในหลากหลายแบรนด์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวติดเครื่องให้ชมเสียงนะครับ นี่นะครับ นิ่งกริบนะครับ นิ่งกริบ นี่นะโอเคนะครับ ให้พี่ขนส่งเขาทำการส่งรถนะครับ นะครับ นี่นะ ก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์มิตซูบิชินะครับ มือหนึ่งมือสองครับ ติดต่อได้ที่บริษัทยูเอ็นเต็ดมอเตอร์เวิร์กนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า เก้า ห้า เก้า ต่อด้วย ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ หรือติดต่อเซลล์โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หก สาม สอง นะครับ สวัสดีครับ